สวัสดีค่ะ มาพ้อกับหนูอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวนัวค่ะ นอนเว็นนอนกะตื่น โอ้ย ช่วงนี้คือเป็นอะไรยังไงจั่งซี้ เคยกินบ่ตำบักยอนี่จ้า เคยกินบ่หนูคือมักแท้ มื้อนี้สิมาตำบักยอสู่กินเด้อมื้อนี้เด้อ เป็นตาแซ่บบ่ ตาแซ่บอยู่เนาะ ไปค่ะไปเบิ่งวิธีวิธีวิธีและวิธีกันเลยจ้า ขิง ขิงปลูกเองนะนี่ อืม ก่อนอื่นก็สับก่อนเนาะจ้ะเนาะ กินตำอันนี้มันยากลำบากแท้เดะ ผงอันน้ำอันนี้มันก็คัน แต่ก็มัก แต่คนบ่แนะนำนะคะ บ่ บ่ คำเตือนเลยค่ะ ผู้หญิงมีครรภ์บ่ควรรับประทานเด้อค่ะเด้อ มันเป็นแบบว่า ยา รู้เนาะค่ะเนาะ ผู้หญิงเนาะ คนกำลังเป็น จะเป็นประจำเดือนนี่กิน โอ๊ย บ่อยากพาก เอาสับสู่เบิ่งก่อนบัดนี้ มันเป็นยาขับเลือดเด้อค่ะนี่ หือ แมลง อืม
แต่บางคนเพิ่นก็บ่ใส่เม็ดเด้อแต่หนูมักใส่เม็ดเด้ มันออกยากความหมาย มันถ้าซั่นมันบ่แม่นตำบักยอเดะ บักยอนี่สิเป็นกลิ่นฉุนๆเด้อจ้ะ มันก็เลยต้องตำใส่ขิง ตำลูกยอเนาะ อะนั่นก็ได้วะ
อืมเนาะได้แบบนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ใส่หยังบัดนี้ ขิง ใส่ละ ขิงใส่มันหอม เนาะ บัดนี้ใส่หยังอีกใส่แนวมักตั่วบัดนี้บักนาว อันนี้เอาไว้บีบใส่ บีบใส่พร้อมใส่พร้อม อืม อืม แล้วเนาะค่ะมาเบิ่งวิธีการตำเลยเนาะค่ะเนาะ อืม มีบักพริกบ่อย่าไปใส่หลายเด้อบักพริกเพราะว่า บักยอมันนั่น เผ็ดอยู่แล้วแหม มีบักพริกใส่สี่หน่วยพอขิงก็เผ็ดอยู่แล้วเนาะใส่ อิหยังก่อนนี่กระเทียม เนี่ยล่ะ ใส่ลงไป ใส่น้ำตาลลงไปตำให้มันแหลก รสชาติตำอันนี้มันสิออกส้มส้มหวานหวานนะคะ ตำ ใส่พร้อม ค่อยตำง่าย บักยอนี่ดีกว่า ลงไป เสร็จแล้วก็ตำต่อ ใส่มะขามเปียกบ่ มะขามเปียกใส่แค่นี้พอเพราะว่าสิใส่บักนาวอยู่ อยากใส่บักขามเปียก อืม ตำ ตำก่อนเด้อ ตำพอมันอันนั้นก่อน เสร็จแล้วปึ๊บ อืม บักนาว ใส่ลงไป อืม ขาดบ่ได้คือเก่าใส่ ใส่ชูรสชูรส น้ำปลา ใส่อีกจักหน่อยดู สมบัติที่แม่ให้มา ขาดไม่ได้ แนวแซ่บเดะนี่ ช่วงนี้เราไปติดนอนวันนอนหยังก็ว่ากันไป โอ้ย เหมือนเจ้าของ ใส่มันดูเดือดและเผ็ดมัน เพี้ย <laughs> ใส่เลย เนี่ย ส่วนผู้ใดบ่กินปลาแดกดิบก็ปลาแดกต้มได้อยู่เด้อค่ะ ลอง โอ้ น้ำลายเหี่ยเด้อ อื้อ หอมขิง ซิมดู อืม อืม เป๊ะแล้ว ถ้าเบิ่งตอนต่อไป ใส่จ้ะ แซ่บ รอยเรียบและเรียบร้อยเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ กินกับนี่แซ่บหลาย เพี้ย ลองตำเบิ่งเด้อจ้ะ แซ่บอีหลีเดะ <laughs> เราไปกินกันเลาะเนาะ ไป